ฉันหงุดหงิดอะ
เป็นไรอ่ะ
ไม่อยากทำงานแล้วน่าเบื่อ
อ๋อ ฉันรู้ว่ามันเครียด
ไปไปขึ้นรถครับขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้ไปไหนกันคะ
หม่ามี้ขึ้นรถเร็วหม่ามี้
โอเคไปไปเอาละครับทุกคนวันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะพาเราไปไหน ฉะนั้นวันนี้เราจะต้องนั่งเรียบร้อย เจเจหงุดหงิดซะด้วยสิอุ้ยเออขับตามเขาไปขับตามเขาไป ตรงไปตรงไปไปไปโอ้โหโหดูดิเราไปกันไปขบวนอีกแล้วว่ะ
เราฉันสีชมพูแล้ว
ใช่เหรอเอ้ยเขาลงมาข้างล่างกันอะโหวันนี้เราเป็นเด็กสเก็ตปะเนี่ย
เราไม่ได้เกรงใจ skill การขับรถเลย
อี
รถติดอ่ะ
มันลงไม่ได้
ทำไงอุ้ย
เอ้ย โอเค ลงได้แล้ว <laughs> โห รถเราเท่สุดอะ
จอดแบบเท่ๆ
ได้ โอเค ตรงนี้แหละ เอ้าเอ้า
เฮ้ยใจเย็น
อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
โดน
ฆาตกร อ้าวลงมาลงมา บอส เจเจเขาหงุดหงิดอะบอส เขาไม่อยากทำงานแล้ว พีพีด้วย
ใช่เบื่อเบื่อไม่อยากทำงานแล้วไม่อยากทำงานไม่อยากทำงานแล้วอ่ะ
อืมแต่เหมือนสองคนแบบจะว่างเกินไปนะ
ว่างยังไงอ่ะไม่เคยว่างเลย
ใช่
ก็เห็นแบบวันๆไม่ค่อยทำอะไรนะ
วันนี้ก็ไปหาเงินมาด้วยกันพีพีเป็นร้องเพลง
ใช่ใช่
อืมไปลองกี่ชั่วโมง
สิบห้าวินาที
อืมเป็นชั่วโมงเลยเห็นหายไปเป็นชั่ววันเลย
ลองลองลองเซิร์ฟดีพีพีที่เราซ้อมกันมา
ได้ได้ได้อ่ะสาม three two one เออเจเริ่ม
ไม่เธอเริ่มดิ
เจเจเริ่ม
เธอเริ่มเธอเป็นคนเริ่ม
โอเคโอเค ดึง เอ้าเจเจ พี่พี่เริ่มไปแล้วเออเกอร์แล้วเนี่ย
เอาใหม่
เร็วพี่พี่ต้องเก๊กแท้หน่อยตอนนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ลูกชายลูกชายพี่พีมาด้วย
ตอนนี้คือแบบ
เออเอาใหม่
สนุกกันอยู่สองคนเราไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว
ไม่อันนี้คือเราซ้อมมากันแล้วแล้วเราหาตังค์ได้เยอะมากกับเพลงนี้
ใช่
ใช่
อ่ะเธอเริ่ม
ดึง
โว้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 
ดึงดึง
โว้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 
ดึงดึง
โว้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 
ดึงดึงดึง No no me
โย
no you care
โยโย
never never
โย
every day
โยโย
never
โย
never
โยโย
never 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 be enough
หนึ่งสามหนึ่งแปดสามค่ะกระเป๋าหนึ่งแปดสามค่ะให้พี่ชายชอบพี่ชายเอาตังค์มาให้ด้วยนะคะหนึ่งแปดสามค่ะหนึ่งแปดสาม
เห็นไหม ใช่ใช่พวกเราหาเงินกันแบบนี้เลย ดูดิ ใครๆก็ให้เงินพวกเรา ว้าว รวยแล้วเป็นเศรษฐี
ไม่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 มีตังค์มีแค่บาทเดียว
เสร็จเสร็จตังค์มากเลยอ่ะหนึ่งอุ้ยอุ้ยมีคนได้หนึ่งร้อยด้วยใครอ่ะ
อุ้ย เท่าไหร่ อุ้ยอุ้ยรวยแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้พวกเรามีพรสวรรค์อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมีแบบอุ้ยมีเนื้อด้วย
โอ้โหมีพรสวรรค์นะเจเจพวกเราอะ
ใช่จะบอกแล้วว่าเพลงนี้เราขายได้ถ้าอนาคตอะเขาแบบอยากให้หาเงินเข้าแก๊งอะเราจะใช้เพลงนี้ในการหาเงินอุ้ยมีเพชรด้วยดูดิ
อุ้ยได้ทุกอย่างเลย
ไอ้ขี้อะไม่ต้องเอามาก็ได้ค่ะไม่ต้องเอาขี้มา
แต่เหนือตอนนี้พวกเราจะค่อนข้างที่จะออกนอกลู่นอกทางกันแล้วนะบอส
แบบโดเนทให้เต็มเลยนะ
เออมีทั้งพริกมีทั้งเกลือ
แล้วพวกเราสนุกกันพอยังครับ
ก็
อุ้ย
ค่ะ
พอพอแล้วก็ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวพวกผมอ่ะพาไปฝึกเอาชีวิตรอดแล้วกัน
จะพาเราไปปล่อยทะเลเหรอ
ไม่ได้นะ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวก็ตามผมมากันแต่ก็รู้ว่าคืออะไร
โอเค
ไปทุกคนขึ้นรถ
ก็ได้โตเกียว
ครับ
โตเกียวขับรถให้หน่อยได้เปล่า
ครับ
ได้ครับ
ขี้เกียจขับแล้วอ่ะ
เอาแย่งที่นั่งฉันเฉยเลย
ไปเลยโตเกียวไปเลย
ไปกรรมทุกคน
แต่เขานำก่อนเราไป
อย่านะอย่านะ
เอา
อย่าทำแบบนั้นนะ
เออไม่ขึ้น
ได้แค่นี้
เราแบบไม่แรง
แล้วเราจะลุ้นทำไมอ่ะ
มันคือเขาเหินไปยังไงกันนะ
เขาทำเพื่ออะไรอ่ะ
วิ่
เขาเหินเราออกไปข้างนอกอ่ะแต่เราออกไม่ได้อ่ะ
A few moments later.
ฮัลโหลครับ
ครับ
จะไปไหมครับเนี่ย
ไปรถพังค่ะ
พังแล้ว
ไม่มีกล่องซ่อมด้วย
มีมีมีจริงๆพี่พี่มีกล่องซ่อมก็เราไปเหินตรงนู้นมาไงเหมือนคนอื่นๆไงที่เขาเหินออกไปข้างนอกเราก็อยากเท่บ้างอ่ะแต่รถมันไม่แรงพอ
ไม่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 รถรถมันแรงแต่คนขับมันบื้อ
อ่า
มันดู
ได้เลยครับ
บอสรอนานนะครับ
ถูกว่า
One hour later.
เราจะไปที่ไหนกันนะ
น่าจะไปฝึกอันการเอาชีวิตรอดเขาคงไปสอนอะไรสักอย่างนะคงไม่ได้เราจับเราไปต้มยำทำแกงที่ไหน
ให้เราเป็นแบกิวเฮ้อไม่เข้าใจเลยจริงๆ
ผมหมอบนะครับผมหมอบแล้ว
หมอบ
เฮ้ยเราอยากบอกมากอะทำไงอะ
เออดูหมอบด้วยอะ
เราเราต้องยกมือครับ
ยกมือเหรอ
อ๋อนี่ไงนี่ไงฉันหมอบแล้ว
ฉันไม่หมอบอ่ะฉันไม่เข้าใจ
ยกมือค้างไว้มันจะหมอบเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยหมอบแล้ว
เราแรงขึ้นเลย
พี่โตเกียวหมอบพี่โตเกียวหมอบ
พี่โตเกียวหมอบทุกคนหมอบเออ
ปล่อยมือขับรถที่นี่คือที่ไหนอ่ะ
โอ้โรงแรมพาเรามาทำอะไรที่โรงแรมอ่ะ
บ้านี่มันโมเตลอ่ะ
โอ้อ้า
ทำไมน่ากลัวจัง
ขับรถซะนานเชียวมืดแล้วเนี่ย
นั่นน่ะดิเขาพามาโรงแรมร้างด้วยอ่ะ
เออน่ากลัว
โอ้บรรยากาศอย่างหลอนน่ะเขาจะพาเรามาทำอะไรอ่ะวันเนี้ย
โรงแรมโอ้โหพี่พี่เคยดูนะมันมีคดีฆาตกรรมอ่ะที่มัน
ไม่
พามาที่โรงแรม
ฉันกลัว
หั่นน่ะแล้วก็ยัดใส่ท่อระบายน้ำแล้วก็กลายเป็นหนอนน่ะ
เราหนีทันไหม
ไม่น่าทัน
งั้นเราไปถามเขาดีกว่าเผื่อเขาให้เราทำอะไรหรือว่าจะมาส่งของที่นี่
ส่งอะไรที่นี่มีอะไรให้ส่ง
อืม
อีสกปรกชะมัดเลยอ่ะ
โอ้โสโครกอ่ะมันเป็นที่ร้างอ่ะพามาที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
บอสบอกจะให้พีพีไปว่ายน้ำเล่นไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มีอยู่แค่นั้นอะ
อ่าให้ว่ายน้ำเล่นครับ
ให้เจเจฝึกว่ายน้ำ
พีพีไปดิ ไม่เขาบอกว่าให้เธอว่ายไม่ใช่ฉัน
พีพีครับ
ไม่ได้ไม่ได้มันมีมันมีมันมีหนูจะเลยไม่ได้
ไปทั้งคู่เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาฝึกวิธีการเอาชีวิตรอดก็คือซ่อนแอบครับ
ฮะ
มันเป็นการละเล่นไม่ใช่หรอ
ซ่อนแอบจากอะไรหรอ
เดี๋ยวผมได้เตรียมฆาตกรไปแล้วครับอยู่ข้างในตึกทั้งสองฝั่งเนี้ยผมก็ไม่รู้กันว่าฆาตกรอยู่ไหนอะแต่คือครั้งเนี้ยถ้าใครรอดชีวิตออกมาได้แบบผู้อยู่รอดคนสุดท้ายอะผมจะให้รางวัลหนึ่งแสนบาทครับ
โหหนึ่งแสนเลยเหรออุ้ยแค่ฆาตกรโอ้ยไม่ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะเจเจเขาพูดว่าฆาตกร
เอเขาอาจจะเตรียมเตรียมกันเล่นละมั้งเราคงไม่ได้เจ็บตัวจริงหรอก
อ๋อ
อะไรจริงไหมครับ
จะเจ็บตัวไม่เจ็บตัวก็ไปลุ้นข้างใน
งั้นถ้าใครโดนโป้งแล้วก็ให้มาที่บ่อน้ำนี้เลยด้วยกันเนาะ
ใช่ครับไอ้ที่โดนแล้วก็ออกมายืนรอที่บ่อน้ำอย่ากลับเข้าไปเล่นครับถ้ากลับเข้าไปเล่นเท่ากับว่าเกมนั้นคุณจะเฟลทันที
โอ้
โอ้
วิ่งหนีได้ตามสบายแต่ห้ามใช้ท่าทาง
อ๋อแต่ห้ามแอบแบบว่าใช้อีโม
อืมเข้าใจแล้ว
โอเคค่ะเฮ้ยมันเริ่มมึนแล้วว่ะฉันว่ามันเริ่มหลอนแล้วอะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะเริ่มกันเลยไหมคะ
ผมให้สัญญาณสิบวิคือเริ่มครับ
โอเคค่ะ
สิบ
เอ้าเริ่มแล้วเหรอ
เจล
โกโก้
คนละแสน
หาวิธีรอดตัวเอง
คนละแสน
หาวิธีรอดตัวเองนะหาวิธีรอดตัวเองนะ
โอ้ยทุกคนตอนนี้แบบว่าเหมือนกับว่าเขาจะมีฆาตกรออกมาใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนไปก่อนแล้ววิ่ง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 ค่อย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 เฮ้ยเหมือนกันเล่นที่น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆอะอะไรอะอะไรวิ่งผ่านไป รู้เลยมีแต่หัวฆาตกรที่บอสเตรียมมาชัวร์เดี๋ยวนะบีบีต้องวิ่งบีบีต้องวิ่งเอ้ยบีบีต้องหาที่แอบทุกคนตรงนี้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 อ่าบนนี้แหละปลอดภัยว้ายมาแล้วตามมาข้างหลังแล้วเมื่อกี้เห็นไวๆว้ายเห็นอีกแล้วทำไมตามแต่พี่พีล่ะไม่ตามคนอื่นเลยช่วยด้วยเจ๊เจ๊ฆาตกรตามพี่พีช่วยด้วยฮัลโหลมีใครอยู่ไหมพี่พียังไม่โดนโป้งเลยนะพี่พียังไม่โดนโป้งเลย
ฆาตกรมาฆาตกรมาฆาตกรมา
นี่ก็นี่ก็นี่พี่พีอยู่นี่ยังไม่โดนโป้งเลยนะยังไม่โดนโป้งเลยนะเบลอเบลเบลอเบลเบบี้
ฮัลโหลมามี
เป็นไงบ้าง
มามียังอยู่ไหม
นี่ไงอยู่ตรงข้ามนี่ไงเบบี้อยู่นี่
อยู่นี่เห็นแล้วอุ้ยเดี๋ยวไปหามามีโดนเหรอ
ฉันไม่ยอมหรอกนะฉันไม่ยอมหรอกอย่ามายุ่งกับฉันอ้ายฉันต้องเป็นคนที่รอดอีฮ่าฮ่าว้าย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 จับไม่ได้หรอกเบลอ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 อะไรโดนจับกันแล้วเหรอตรงนั้นน่ะฮัลโหล
มันมี มาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
มันมีระวัง
ไม่กลัวหรอกเราหนีเร็วเราเก่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวเบบบี้ป้องกันเอง
เฮ้ยไม่เห็นน่ากลัวเลยบอสเอาภารกิจกากๆไว้ให้เราเล่นอย่างนี้ได้ไงพี่ๆอ่ะเก่งอยู่แล้วเรื่องนี้
เราต้องเอาเงินแสนให้ได้โอเคไหมหมามี
เออได้เงินแสนมาเดี๋ยวมันมีจะแบ่งให้เบบบี้ห้าร้อย
ฮะห้าร้อยหรือห้าหมื่นหมามี
ห้าร้อย เห็นเจเจไหมอ่ะเราไปตามหาเจเจกันไหม
มืดตึ๊ดเลยอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
หนีเร็วหมามี
ไปแล้ว bye bye ไม่นะช่วยด้วย
มีวิ่งเร็วมี
ช่วยด้วย
มีวิ่งมานี่เร็ว
ไม่นะ เจเจ เจเจ ช่วยด้วย แอ ช่วยด้วย
โอ้โห
โอ๊ย
เดี๋ยวเบบบี้ป้องกันเองเดี๋ยวเบบบี้ป้องกันเอง เดี๋ยวเบบบี้ป้องกันเอง
โอ้
โดนเรียบร้อยโดนแล้ว
โอ้ยโดนแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ยเจเจไปหลบที่ไหนอะทำไมมันเนียนอย่างนี้โอ้โดนหาเจอเร็วมากเลยอะ
อุตส่าห์แอบในนี้น่ะพีพีลากมาเจอเลยเห็นไหมโดนไปด้วยเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบังทางพีพีอะ
นี่เหรอ นี่ใช่ไหมเสื้อขาวใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้โค
โอ้โห ไม่ได้บังอุตส่าห์แอบเนียนๆนะก็พีพีลาก
พีพีอะ
ไม่ได้บังสักนิดเลย
แพ้เลยเนี่ย เบบี้สู้สู้ เบบี้สู้สู้เอือก ลีโอโดนแล้วฆาตกรบอสอยู่นี่
บอสแอบอยู่นี่บอสแอบอยู่นี่ เรียบร้อยบอสไป จุกจุก
บอสอยู่นี่
จุกมาดิ
นู่นในนั้นอยู่เต็มเลย
ชื่อโตเกียว
มามี
โดนเลย
มามีโดนแล้วเหรอ
โดนแล้วก็เอ็กโคดิบางทางมิมี
ไม่ได้บัง
เอ็กโคทำมิมีตาย
เอาเงินแสนไปให้
อุตส่าห์แอบเนียนพีพีลากมาเจออ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยบางทางบางประตู
อุตส่าห์แบบยืนแอบ
เงียบแล้วมาแล้ว
อุ้ยสู้สู้ อุ้ยแต่ว่าทุกคน ไม่มีใครเห็นเจเจเลยอ่ะ
เห็น
เขาอยู่เขาอยู่ตึก
เจเจวิ่งหนีอย่างเดียวเลย ไม่เอาเลยอ่ะ
ไปนู่นแล้ว
เจเจเลย
เป็นไงเจเจอยู่ฝั่งโน้น
เรียบร้อยเรียบร้อยอย่างเงี้ยนี่ไงโดนโดน
เออเหรออุ้ยตีอย่างนี้เจเจก็ชนะดิ
โอ้เจเจ
เหลือใครอ่ะ
เหลือแค่เจเจกับบอสแล้วปะ
กดเงินแสนเลยแบบนี้
คนด้วยเหลือสองคนด้วย
เกือบได้เงินแสนอยู่แล้ว
เอออีกแค่นิดเดียวพวกเราจะเป็นเศรษฐีกันแล้วอ่ะ
แต่เมื่อกี้เห็น
จับหรือซ่อนแอบนะ
แต่แต่เมื่อกี้เห็นว่าทาทาไม่วิ่งไม่เอาทรงหมามีเลยนะ
วิ่งหนีอะวิ่งหนีอะ
ไม่มีนะ
ไม่เอาทรงนะ
ไม่มีนะ
เห็นพีพีโดนอยู่คนเดียว
แต่ที่ก่อนที่สุดคือเอโคเลย
ไม่เกี่ยว
พี่โคไปทำอะไร
มาเจอ
ไปเข้า
เนี่ยผมผมยืนอยู่แอบหน้าประตูอ่ะ
นายทำหมามีเราโดน
ลากผีมาเจออ่ะเนี่ยโดนโดนโดนสองคนเลย
เออน้องน้องชายผมไปทำอะไรให้อ่ะ
ใช่ผมไม่เคยผิดอยู่แล้ว
ผิด
ไปทำอย่าง
ผมไม่ผิดนะจริง
นี้
A few moments later.
ใครชนะ
ใครชนะ
คนที่
ใครได้เงิน
อยู่รอดทั้งหมด
แสนใครได้เงินแสนอ่ะ
ใครอยู่รอดทั้งหมด ผมไง
เจเจ
ผมชนะนะผมอยู่รอด
ผีค่า
โอ้โหมีรถตรงไหนเวทโดนแทงก่อนเลยมั้งนะ
ที่สามได้ไหมที่สามได้ไหม
บอสครับเจเจล่ะครับ
เออบอสแล้วเจเจล่ะ
นั่นน่ะสิ
เรียบร้อย
หรือว่า หรือว่าพี่เจเจจะโดน
หรือว่าจะโดนฆาตกรอีกตัวนึง
หรือว่าตายแล้วบอสที่นี่มันมีผีใช่ไหม
บอสไม่ไปตามหา
เดี๋ยวไปตามหาแป๊บหนึ่ง
ไปทุกคนเราแยกย้ายกันตามหาพี่เจเจนะเจเจ
แยกย้าย
โอ้ยโทษโทษโทษ
อุ้ย
อุ้ยใจร้ายใจร้ายที่สุด เจ
เจเจครับ
เจเจชนะแล้ว
เจเจอยู่ไหน
ชนะแล้วเหรอ
เออเจเจชนะแล้วเออเจเจอยู่ไหนโอ๊ย
อยู่ข้างในบอกว่าอยู่ข้างในข้างใน
น้อยน้อยออกมาได้แล้ว
เจเจครับอยู่ไหนครับ
เจเจอยู่ข้างใน
เจอยู่ไหนอะ
ข้างในอะครับข้างในไหนอ่ะ
ข้างบน
ไม่ใช่ด้านบนนะอยู่
ลงมาได้แล้วชนะแล้ว
ออกมาได้แล้ว
นี่ไงเจอละ
ชนะแล้ว
ครับ
เออเราก้าวขาไม่ออกอ่ะ
เราก้าวขาไม่ออก
โอ้โหก้าวขาไม่ออกเนี่ย
ก้าวขาไม่ออกค่ะ
โอ้โห
นึกว่าเป็นอะไรไปแล้ว
มาถือว่าครั้งนี้เป็นการทดสอบให้กับพวกเรานะครับ
อ้าวงั้นเงินน่ะ
เงินเงิน
เงิน
แปดสามหนึ่งแปดสาม
เงินน่ะมันจะอยู่ในครั้งต่อไปด่านที่ยากขึ้น
ไม่เอาเอามาเลยเอามาเลย
บอสบิด
โอ้อุตส่าห์เสี่ยงตายบอส
บิดจัด
ดูดิดูดิดูดิอะไรวะเนี่ย
ไปแล้วด้วยเอารถเราไปด้วยโอ้โหประเด็นเลยเอา
เอา
บอสหนี
ปิดว่า
บอสหนี
โอ้โหบอสบิด
บอสบิดบอสบิดอ่ะ
โอ้โหบอสโคตรเดียม
เหลี่ยมเกินไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เจเจได้แล้วหนึ่งแสนพีพีเธอโดนเหรอ
โดนก็เอโคดีบางทางพีพี
มาทุกคนไปทำงานกันเถอะเอาเป็นว่าครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะว่าเราจะมีอะไรเล่นกันอีกแต่ฉันว่าถ้าบิดแบบนี้ครั้งหน้าฉันไม่เล่นแล้ว
ครั้งหน้านะเดี๋ยวพีพีรวมแก๊งนะแล้วเดี๋ยวพวกเราทุกคนน่ะ
กระทืบบอสเลยไหม
เออเอาปะ
เอาไหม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 
ฟังดีกว่าว่าดูดิเขา
เอาไหมแล้วแล้วเรามาแบ่งกันคนละหมื่น
อ่า
โอ้โห
บอสได้ยินสงสัยน่าจะได้ยินแหละ
โอ้โหใส่หูคงน่าจะดีแหละ
อ้าว
น้อยน้อยตายเลย
ไปไปไปทำงานไป
ตุยเลย
น้อยตายอ่ะ
อ้าว
น้อยตุยอ่ะ
เอางี้ทุกคน
น้องเลิฟ
เดี๋ยวเรารวมตัวกันดีกว่าแล้วก็ไปจัดการบอสกันรู้สึกว่าเงินในบัญชีบอสเนี่ยจะมีหลายล้านมากเลยนะเราน่าจะรวยกันเลยแหละ
อ่ะ
ใช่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 
เห็นด้วยครับเห็นด้วย
บอสรวยมาก
เห็นด้วย
ไปเลยไปเลย